ได้ไปควักอาวุธใส่ใส่คนในแก๊งพี่ปะแบบว่าควักอาวุธวิ่งเข้าไปหาอะไรพี่เปาอยากคุยแบบมีสภาตรงกลางเลยผมได้เรียกสภามาได้ให้เขารับรู้ตรงนี้ได้นะ
โอ้ย
ทางเสียไม่ได้มีแบบไม่พอใจอะไรใดบนเห็นหรือเปล่าพี่เปาก็น่าจะพร้อมแล้วป่ะหรืออยากมีปัญหาหรอแบบนี้พี่
โอ้ก็ยังไม่ได้อยากมีครับก็ยังไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรครับแก๊งก็ยัง
ไม่อยากมีแล้วแล้วทำไมถึงทำแบบนี้อะพี่
ตรงโรงแรมไหนตรงโรงแรมไหนไอ้หลุยไม่ไปคุยอ่ะ
ไม่มีพี่ภาษีก็ไม่เรียกน่าจะปั่น
อ๋อโอเคแล้วในประเทศอ่ะ
ได้ไม่เห็นไหนพี่ไม่เห็นมีเลยพี่เนี่ยเขาเรียกมาแล้วนะไม่เห็นมีใคร
ไม่แต่เขาชื่อเขาเขาเขาชื่อเขาชื่อทวิต
ไดมอนด์เฮด กันเองเกรงใจบางแก๊ง
แล้วปั่นกันไม่เป็นไร
ปั่นหรือเปล่าพี่มันปั่นได้เหรอ
เนี่ยเดพีเอสกันเองเกรงใจบางแก๊งอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าไปถามในประเทศปะล่ะ
ลองเข้าไปถามพี่ไดมอนด์เฮดก็ได้มั้ง
จะให้พี่เข้าไปถามไหม
ได้พี่ได้
อ่าพี่เข้าไปถามให้ กูจบจบตลอด กูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเปารับจบเหรอน้อง เวน ไอเวน
ครับสุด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 ท้ายก็มาจบที่ที่บอสอะไรอย่างเงี้ยครับ
จบที่เปาเบาที่สุดอะมันเคยได้ยินเหรอ ก่อนนอนอะก่อนนอนฝันดีอะ
ของเท่ากัน
ไปไป meeting ที่ไหน
พี่เกตสวัสดีครับพี่เกต
อ่าปืนแพงกว่าสนับเพราะว่า
พี่พี่เกตได้แต่โพสต์ทวิตเรียกหลุยป่ะครับ
ถ้าปืนตียากไง
อ๋อใช่ครับใช่ครับพี่เปา
อ๋อได้ครับได้
ครับ
สักครู่นะครับมาแล้ว
มามามาแล้วมามาแล้ว
พี่เป้าเดี๋ยวครับพี่
สวัสดีครับเปียสวัสดีครับน้อง
ไอ้โดนเปิดรับ
สวัสดีครับ ไอ้หลุยทำไม
ไอพี่
ไม่รู้ว่าว่าว่าเขาเรียกทำไมก็ลองคุยกับเขาดู
ไอเรียกไอ้เต่ามา
คนไหนเลยอะพี่
มันไม่ทักหากูเลยไอ้เคนมันนี่ดิ
เราไปเกตก็ได้
อาพี่เกตมีอะไรครับพี่
เหรอครับไอได้ข่าวว่า ไอเองไปงัดบ้านมาใช่ไหม ได้ไปงัดบ้านมาปะ
กี่โมงครับกี่โมงครับ
ช่วงกี่โมงนะ ไอเบล เอาไอกบ เบล
ไม่จำเวลาไม่ได้พี่
เออได้ไปงานบ้านแล้วแบบได้ไป ได้ไปควักอาวุธใส่ใส่คนในแก๊งพี่ปะแบบว่าควักอาวุธวิ่งเข้าไปหาอะไรเงี้ย
วันไหนครับพี่
เราได้ทำไหมเนี่ยวันสองวันนะ
วันไหน
วันสองวันเนี้ยได้ทำไหม
อ๋องานบ้านครับพี่ครับ
เออทำทำไมครับน่ะ
กูจะไปรู้เรื่องเหรอกูไม่อยู่กับกูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ก็คืออย่างนี้ งานบ้านอ่ะพี่เปา พวกผมอ่ะน้องผมมันไปยืนอยู่หน้าหน้างัดแล้วคือไปเฝ้าแล้วแล้วทางทางหลุยอ่ะลงไปแล้วควักอาวุธวิ่งเข้าไปหาแล้วก็วิ่งออกมา
อ่ะกูสุ อ่าฮะ คือการบ้านนี่คือมาก่อนได้ก่อนใช่ไหมครับหรือว่าไง
ใช่ มันถามว่ามาก่อนได้มันมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นต้องนานอยู่แล้วตรงที่ว่าใครถึงก่อนก็จะไม่มีใครแบบมาแบบมากดแซงกดแย่งอะไรอย่างนี้ไงพี่
ครับ
เออต้องถามว่ามันคือ เจตนาคือตั้งใจที่จะเข้าไปเข้าไปงัดบ้านเลยใช่ไหมทางที่แบบยืนอยู่หน้าประตูหรือว่าไง
จังหวะนั้นไม่ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันครับพี่คือไม่ไม่รู้ว่ามันฆ่ากันอะไรก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งกลับมา ไม่ชัวร์ เลยไม่ได้
วิ่งวิ่งเข้าไปคว้าอาวุธเข้าไปใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไม่ได้แทงอ่ะเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันคงชินมือแหละมั้งแบบลงไปแล้วแบบกดอาวุธอะไรอย่างเงี้ยครับเก็ตประมาณนั้นนะ
ใช่เพราะตอนนั้นผมลงมาผมไอ้นี่
ถ้าที่ผมสันนิษฐานนะ
อันเตียแก๊งอะไรอยู่ไม่รู้ครับ ก็เลยถืออาวุธ
เตียเตียแก๊งอะไรนะ
ตอนนั้นงัดบ้าน
งัดบ้านไม่มีตีนะ
น่าจะ
มันตีกันไม่ได้นะ
ไม่ก่อนจะงัดบ้านนะครับพี่ ผมไม่ชัวร์ไงว่าผมเพิ่งกลับมาผมไม่รู้ว่ามันต้องตีกันหรืออะไร
แต่มีคนพูดนะ
นะครับพี่
อืมมันมีคนพูดนะอันนี้เอาพี่ถามหน่อยว่า คือประเด็นคือเราจะควักอาวุธไปทำไมอย่างนี้ดีกว่า แต่มันมีคนพูดพูดแล้วได้ยินอ่ะน้องพี่ได้ยินที่รถอีกคันหนึ่งอ่ะ
ตอนนั้นไม่ชัวร์ครับพี่เพราะผมเพิ่งกลับมาผมไม่รู้ว่ามันต้องแทงกันหรืออะไร
ได้ถามคนในแก๊งปะล่ะ
ไม่ชัวร์ยังไง ไอ้ใครยืนอยู่ตรงนั้นนะ
ไอ้กบไอ้กบ
ไอ้กบไหนมึงเล่าให้ฟังดิมันเป็นยังไง
อะไรนะพี่
มันเป็นยังไง
เล่าเล่าตั้งแต่เขาขับรถมาเหรอ
อ่าใช่
ผมไปดูพี่เบลเข้ามาใช่ป่ะตอนแรกยืนรออยู่แล้วเขาก็ขับมาแล้วก็ตอนแรกลงมาถือปืนแล้วก็วิ่งควักควักอาวุธไปแล้วก็พี่เบลก็เข้าไปพอดีอ่ะ เขาก็วิ่งกลับมาแล้วก็พูดว่ามันเข้าไปละ
อืม ก็คือตั้งใจกะไป ปะแทงเลยเหรอ
ผมมองว่ากะแทงเลยนะพี่สำหรับความคิดผมนะ ว่าเบลตายแน่ๆเลยช็อตนั้นอะ ถ้าถ้าแบบไม่ได้เข้าบ้านไปก่อนนะพี่
ถ้าถามว่าหลุยไม่เคยเล่นที่นี่มันมันก็ไม่ใช่อ่ะและอีกอย่างมันคว้างอาวุธไปแล้วถามมันเพิ่งมาไหมพี่ก็มองว่าเองก็มาน่าจะหลายอาทิตย์หลายหลายวันแล้ว การที่แบบยืนอยู่หน้าบ้านอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะต้องลงไปแล้วอ่ะ เพราะเขาก็ยืนอยู่แล้วอ่ะถ้าเสียไม่ได้ยืนอยู่มีไหมพี่ถามหน่อยน่ะทางฝั่งเองมีปะที่ยืนอยู่แล้วก็ไดมอนด์เฮดเข้าไปแย่งบ้านอ่ะ
ไม่แต่ผมผมผมเพิ่งกลับมาจริงพี่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันในนี้
แย่งต่อหน้าต่อตา ไม่แล้วเราพูดไงก็คือมันเข้าไปแล้วก็คือตั้งใจที่จะแทงไง ก็คือเจตนาคือควักอาวุธไปจะแทงถูกต้องไหม เพราะว่าหลุยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพิ่งกลับมา คิดว่าเป็นที่คิดว่าเป็นที่ดาวก็คือตั้งใจที่จะไปแทงไงก็ถูกต้องแล้วไง
ใช่แบบไม่ชัวร์พี่ ตอนแรกจะไปแทงพอแล้วก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นกลัวหมอไม่ครบด้วยก็เลยวิ่งกลับมา
ไม่เชื่อหรอก
แต่ถ้าน้องแต่ถ้าน้องไม่เข้าไปก็น่าจะโดนแทงเพราะหลุยก็บอกแล้วว่า
จริงผมว่าใช่
มันเข้าไปแล้ว
จริงครับพี่ผมว่างั้นเลยครับ
<laughs> เหี้ยเปียก
พี่เปาคิดว่าไงครับ
ก็คิดว่าน้องมันไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เขาว่ามันเข้าไปแล้วก็คือว่าเหมือนแบบในประเทศก็เข้าไปแล้วประมาณนั้นครับ
นะ
ถ้ามองตามนั้น หรือว่าผมไม่แน่ใจว่าที่ดาวมันมีตีกันหรือเปล่าครับมันมีแบบมันมี มันมีตีกันชิงชิงงัด
ถูกต้องแต่เมื่อกี้น้องก็พูดแล้วว่า
งัดบ้านหรือเปล่า ครับ
มันตั้งใจที่จะไปแทงแต่ว่ามันเข้าไปแล้ว แต่ไม่เข้าไปก็โดนแทงอยู่ดี
จังหวะนั้นลงลงไปครับพี่กลัวหมอไม่ครบด้วยก็เลยไม่ได้แทงครับ แบบลงไปปุ๊บจะไปแทงปุ๊บเอะใจก็เลยไม่ไม่ได้แทงครับ
ไอเบลเชื่อปะ
ไม่ใช่นะตอนตอนนั้นพี่โอมันเข้าไปก่อนนะยังควักไม่เสร็จนะ
ปาปานี่นี่
อวสานนอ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 นต้น
เบล เบลเชื่อปะ
ไม่เชื่อหรอกเพื่อน
เอ้าพี่กบพี่กบไปไหน
พี่เปาอยากคุยแบบมีสภาตรงกลางเลยไหม
ปา
ผมได้เรียกสภามาได้ให้เขารับรู้ตรงนี้ได้นะ
เอาเงินเอาเงิน
ว่าเจตนาจริงๆมันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวสภาเนี่ยเนี่ยเนี่ย สภาสภามาอย่างไวอ่ะ
อ๋อนี่ไงสภาสภาครับพี่ต้าอยู่ไหมครับ
พี่ต้าวันนี้ลาครับไม่ได้มา
สภา โอเคครับ คืออย่างนี้พี่พี่เปามันในกรณีน้องผมอะที่มันโดนแบบนั้นมันก็คิดว่ามันอะ
ครับ อืม
จะโดนแทงแต่มันเข้าไปพอดีแล้วมันบวกกับคำพูดที่ว่ามันเข้าไปแล้วก็คือเจตนาที่จะต้องมาแทงอยู่แล้วอะพี่
พี่เกตพี่เกตถ้าผมตายนี่ผมเสียดาร์คีเลยนะจังหวะนั้นอะ
เออว่ะใช่ใช่เพื่อนว่าก็ว่าแหละ
โอ้ย
ทางเสียไม่ได้มีแบบไม่พอใจอะไรใดบนเห็นหรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับเพราะพี่ก็เพิ่งกำลังเพิ่งกลับมาเองอืม
เข้าใจพี่ก็เลยแบบมันก็ต่างคนต่างอันนี้ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มันก้าวก่ายกันอีกใช่ไหมแล้วอันนี้คือควักอาวุธใส่กันนี่คือ ตั้งใจที่จะแทงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ดาร์คีแพงปะพี่พี่เกต
แสดงว่าแสดงว่าก็ พี่เปาก็น่าจะพร้อมแล้วป่ะหรืออยากมีปัญหาเหรอแบบเนี้ยพี่
โอ้ก็ยังไม่ได้อยากมีครับก็ยังไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรครับแก๊งก็ยังเพิ่งกลับมา
ไม่อยากมีแล้วแล้วทำไมถึงทำแบบนี้อะพี่
กูทำเหรอเนี่ย ไอ้หลุยแล้วมึงควักมึงควักมีดไปทำไมหลุยน้อง
จังหวะนั้นไม่ชัวร์พี่
ใช่เหรอหรือว่าไง
ใช่แบบผมไม่ไม่ชัวร์ว่าที่นี่มันต้องตีแหละเพราะลงไปปุ๊บจะไปอีโมตอนแรกจะไปอีโมก็แบบเอะใจว่าแบบ หมอครบหมอครบหรือเปล่าหรือที่นี่มันตีกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย ตอนที่ผมพอผมกลับมาไม่รู้ไงว่ากฎที่นี่เป็นไง
อืม
ไปกับใครเหรอ
ไอ้นะครับ
ไปกับใครวันนั้นไปนั่งเป็นนั่งรถไปกับใคร
ไปกับเพื่อนครับ
เพื่อนนี่คือใครครับ
น่าจะเวอร์เทคครับเวอร์เทค
โรเทคอยู่ปะ
ตรงนี้ไม่น่าอยู่ครับ
ตามตามได้ไหมครับตามให้พี่หน่อยดิ
เอ้ยเปียกไม่ได้เปียก
คืองี้เอางี้ก็ได้พี่เปา ไอ้เรื่องเรื่องงัดงัดบ้านอ่ะ
ครับพี่
ก็ให้รู้ไว้ตรงนี้เลยว่ามันแทงกันไม่ได้เนาะ
อ่า
อืมที่หลังไม่ต้องควักอาวุธใส่
ได้ครับ
ถ้าไม่อยากมีปัญหากัน
ได้ครับพี่เกตเดี๋ยวจะบอกน้องให้ครับอันนี้
ครับแต่ถ้าจบเรื่องนี้ผมขอ
เดี๋ยวบอกให้เข้าใจ
สิบ เอ็ม ครับ แต่ถ้าไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรครับพี่ก็กลับไป ผมก็ไม่เอาเรื่องครับ
ผมว่าถ้าเขายอมรับตั้งแต่แรกก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกพี่ จริงๆนะ
นั่นแหละพี่แค่นั้นเลยครับ ไม่จ่ายไม่ว่าครับไม่เป็นไรครับ ที่หลังก็อย่าควักอาวุธไปครับ
พี่เกตผมจะโดนแทงข้างหลังเลยนะพี่ เกือบละ
เออเพื่อนเที่ยวความเสียว
ผมว่าเรื่องมันไม่ค่อยมีจะถึงขั้นนั้นนะพี่เกตผมมองว่างั้นนะ
ครับนั่นแหละพี่นั่นก็ตามนั้นเลยครับ นั้นนั้นนั้นก็กลับเลยครับ
ครับพี่ออเดอร์ด้วยครับ
อุ้ยอุ้ยทำเสียงเราด้วยทำเสียงเราด้วย
อืม
ทำเสียงเราด้วย
โอเค
ทำเสียงเราด้วย
ไม่ได้เรานะครับ
เฮ้ย
รู้อยู่นะพี่เกตคาร์บยาวๆเนี่ยคำว่าคาร์บ
เรียบร้อยโดนเล้าเล้าฟรี
รู้อยู่นะ
เล้าฟรี
ไม่เป็นไรไม่
รู้อยู่นะ
เป็นไร
รู้อยู่นะ
พี่เปา
พร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใครใครเรียกใครเรียกพี่
พร้อมแล้ว
โอ้
ไปไปไป
โอ้ สรุปบอสได้จ่ายเข้าไปปะ
โอ้ตังค์ไหมล่ะ
แบบที่ที่หลังบอสต้องบอกว่าแบบนี่ไม่ต้องควักแล้วอาวุธอะให้เก็บ มีอะไรค่อยควัก
ไม่กูยังงงๆอยู่
จะเอาเรื่องเนี่ยครับบอสเรื่องควักอาวุธอะ
ดีดีแล้วพี่เปาที่ที่ไม่ได้จ่าย มันทำไอ้นี่เขาเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วพี่เขาแค่แบบพยายามจะยัดเยียดแล้วให้เราแบบเหมือนไปยอมรับ
ไม่ผมมองว่าเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะมันนิดเดียวมันนิดหน่อยนิดหน่อยเองนิด
ไม่ใช่พี่เขาเขาพยายามจะยัดเยียดความผิดให้เราเอ้ยก็คือแบบเหมือนว่าแบบบอกว่าเนี่ยเจตนาจะไปแทงเขาเออ
อืม อืม ใช่มันก็นิดนิดหน่อยหน่อยมันก็เออ
งัดบ้านอ่ะอ่ะ ไอเรื่องควักอาวุธอ่ะ มันเป็นมันมีโจรมันมีอะไรอยู่แล้วมันก็ควักอาวุธเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพี่ เออ แล้วแบบว่าโอ้โหแบบ อย่างกับหมออย่างอย่างกับนักทำนายเฮียมองเห็นภาพอนาคตว่าแบบเอ้ยเนี่ยเขาจะแทงผมแล้วเนี่ยผมเห็นเลยนะเขาต้องมาแทงผมแน่นอนอะไรเงี้ย โหนะ แค่ควักอาวุธจับสิบเอ็มเลยเหรอนะ
พี่แป๊ะ
ว่า
บวกหนึ่ง
เออเดี๋ยวแล้ว
เออพักผ่อนไม่มีแล้วพักผ่อนไป
โหนะแค่ควักอาวุธเจ้าสิบเอ็ม
งงเลยกู
ผมตีบวกสองไม่ติดว่ะพี่พอด ตีไปสองที
กี่ทีโอ้มันต้องตีเตรียมไปเยอะดิแบบสิบชุดอะไรเงี้ย
สิบทีเดี๋ยวผมลองอีกสิบ
เออมันจะติด ตีพวกอย่างงี้ไม่ไม่ต้องใส่พลูโตนะไอ้พวกตีอย่างเงี้ยเอ็งได้ใส่ปะ
ครั้งละสิบเนาะ ใส่
เอ้า
อ่ะหลุยหลุยไปไหนอ่ะหลุย
หนึ่งในสามเขาไม่ใส่กันหรอกติดง่ายจัดอะ
อ๋อ
ใช่เหรอ
เออพี่ก็ไม่ใส่ แป๊บเดียวติดอะ
ทำไมผมใส่พลูโตแล้วมันไม่ติดวะ
แป๊ะก็บอกน้องๆระวังเรื่องกงเรื่องกฎเรื่องอะไรเลยแล้วกันพี่แบ๊ะพี่แป๊ะแป๊ะบอกน้องๆบอกน้องๆมันบอกอะไรมันให้มัน
ได้พี่ได้ได้ได้
นี่หน่อยจะได้สบายๆหน่อย เรายังเรายังเรายังไม่พร้อมแค่นี้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ไปละไปพักละเชิญ
ใช่ครับเราตีสวัสดิ์ครับบอส
คิดมากแชทดูให้เป็นดูให้มันสนุกสนุกไปครับอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ เออ พี่ไม่ไม่พี่ไม่ได้เครียดที่ไม่ได้เครียดที่ไม่ได้เครียดพี่ไม่ได้เครียดเรื่องนี้พี่กูก็เครียดเรื่องงานกูไม่เฉยกูไม่ได้ซีเรียสมึงดูให้เป็น story ดูไปอะไรไป อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะเนี่ยพี่จบพี่ออกเกมมาแล้วเห็นป่ะเนี่ยพี่ออกเกมแล้วก็เราก็ไม่คุยเรื่องเกมแล้วครับจบแล้วคิดเยอะอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น